โลกเราก็เป็นอย่างนี้แหละนะลูก ทุกคนน่ะ มองคนแต่ภายนอก ไม่ได้มองถึงภายใน พ่อว่านะ คนเราสมัยเนี้ย เห็นคนที่รูปร่างภายนอกดี หน้าตาดี พูดจาฉอเราะ เขาก็มองว่าเป็นคนนิสัยดี แต่หนูรู้ไหมลูก คนอย่างพ่อนะ พ่อไม่เคยมองคนด้วยเปลือกนอก พ่อใช้ใจมองหนู พ่อใช้ตามองตาหนู พ่อรู้ ว่าหนูไม่มีพิษมีภัย พ่อรู้ ว่าหนูมีความปรารถนาดีกับทุกคน แต่หนูจงจำไว้นะลูก พ่อจะไม่พูดอะไรมาก โลกมันก็เป็นแบบนี้ มีคนรัก ก็ย่อมจะต้องไม่มีคนรัก หลับตามองสิลูก ใช้ใจมองไปกับพ่อ ถ้าที่ไหนไม่มีคนที่รักหนู หนูไม่ต้องไปอยู่ที่ตรงนั้น หนูดูสิลูก ที่ตรงนี้ มันยังมีคนที่รักหนูอีกตั้งเยอะ และหนึ่งในคนที่อยู่ณที่ตรงนี้ มันยังมีพ่อ พ่อยังอยู่ และพ่อจะพูดยืนยันกับหนูเสมอ ถ้าที่ไหน ไม่มีใครรัก ส่งเสียงดังๆ เป็นสัญญาณรักให้กับดำดงหน่อยครับ ถ้าไม่มีใครรัก นี่ บ้านบารมีรักหนู ไม่มีใครรักพ่อรัก